สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคำวัด ขอเสนอคำศัพท์ในวัดด้วยคำว่า
เข้าสมาธิ เข้าสมาธิใช้ในความหมายว่า การทำจิตใจให้นิ่งแน่วเหมือนกับฌาน เป็นกิริยาของการทำกรรมฐาน เพื่อให้จิตใจสงบด้วยการนั่ง บางแห่งเรียกว่า นั่งเข้าที่ การเข้าสมาธิถือเป็นกิจสำคัญสำหรับผู้บำเพ็ญเพียรทางจิตจนชำนาญแล้ว เมื่อได้เข้าสมาธิจะได้รับความสุขสงบทางจิตอย่างลึกซึ้ง เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกแห่งสันติ เป็นการพักผ่อนทั้งกายและใจไปพร้อมกัน ออกจากสมาธิแล้ว ร่างกายและจิตใจจะสดชื่น แจ่มใส เหมือนได้ยาบำรุงขนานเอกทีเดียว
ถ้าท่านสนใจคำที่ใช้ในวัดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน QR Code ในสารานุกรมของโครงงานพวกเราได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Bensound.com.